สาธุเด้อปู่ย่าตายายเจ้าที่เจ้าทางแม่ที่มีรักษาทุกท่านที่นี่ผู้รักทีมงานทุกคน เอ่อมื้อนี้ก็ได้มาขอ บารมีปู่ขอโชคขอลาภเด้อทุกคนที่มาทุกคนที่มาไหว้มื้อนี้ ขอให้ปู่ดลบันดาลลูกหลานมีแต่ความสุขความเจริญความเจริญความมีให้ก้าวหน้าก้าวหน้ารุ่งเรืองเจริญกันทุกคน ขอลูกหลานสมหวังปรารถนาเด้อสาธุ
ตรุวนะคหเน เคหะวัทุมหิเขต เต ภุมมาจายันตุ เทวา ชละทะละวิสเม ยัคขคันทัพ
จักดอก
พนาคา ติทันตา สันติเก ยัง
เก้า
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะ อ่าเมื่อนี้มาเบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะวิธีขอหวย กับกล้วยตานีนะครับเด้อมาเบิ่งบรรยากาศนำกัน กลางเว้นแสกๆพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งว่า เจ้าปู่เจ้าภูมิ แม่นางตานีอยู่นี่สิให้โชคให้ลาภเฮา งวดนี้ตัวใด รอติดตามไปนำกันครับผม
น้ำนะครับปู่ย่าครับ
สวนกา โล อายัมพทัน ตา
สาธุ ส่งลูกหลานปู่เด้อให้แดงจริงคือ หาลูกแป้ง ลูกหลานทุกคนมาขอบารมีปู่ย่าเด้อ
ลมกำลังพัดแรงก็คือ
หามันบ่ติด ติดไหมเนาะ ติดไหมเนาะ ขออนุญาตปูเด้อ
สองเอานะท่านผู้ชม เลขสามตัวตรง
สามตัวตรงๆนะปู่ย่าตายายเด้อลูกหลานผม ตาหลานที่ซื้อ ของขอของข้ามมาถวายปู่ย่าตายายเด้อ ให้รับสมบูรณ์ปรารถนาเด้อปู่เด้อทีมงานทุกคนเลยกัน
โอ้ทางนั้นเลยเจ๊วันตาวันตาดี
สาธุ
ใจแห้งๆเลย
ครับผมเนาะก็จะได้
ครับนะครับนั่นคือต้นกล้วยตานีครับ
ลูกแป้ง
ท่าน้ำแน่นะครับเนาะ
อ่าตรงนั้นแหละลูก
ลูบแป้งขอโชคเด้อพี่น้องเด้อ
ขอโชคเด้อมึงขอไปน้ำกันค่ะ
พี่น้องเนาะมาเบิ่งว่าปู
เดี๋ยวเจ๊วันจะ
แม่ตานีเพิ่นสิให้
ทาเลย
โชคเข้าตัวใดเนาะครับเนาะ
เพิ่นท่าเป็นเพิ่นเลยเจ๊วันเดี๋ยวจะ
คือบ่
เดี๋ยวเพิ่นจะขึ้น
ฟังได้ก็ได้ครับ
เลยไปเลยค่ะเจ๊วัน
บอกกัน
เออ
ทาเลย
ทาเลยเดี๋ยวเพิ่นจะบ่ต้องเฮ็ดเพิ่นดอกเอาเลย
ทาก็ได้
จ้ะทาเลย
ทาทารูปเลย
อ่า
ทาไปเลยเพิ่นจะขึ้นดอก
เป็นอะไร
นะครับเนาะ ขอโชคกับ แม่กล้วยตานีนะครับเด้อ นะครับเนาะว่า แม่เจ้าตานีเพิ่นจะให้ตัวใดเนาะครับเนาะ
มีนอทั้งหมด
เมื่อ ครับผม
หานอได้ไหม
ที่แน่ๆเมื่อเป็นวันพระเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
พระยังบ่พอขอกลางเว้นแสกๆพี่น้อง
โอ้
นะครับเนาะมาเบิ่งว่าที่ เพิ่นจะให้โชคให้ลาภเฮาตัวใดสำหรับงวดนี้พี่น้อง
หน้าจอไว้เลยพี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้นะครับ
ตัวใดล่ะเจ๊ ไม่ยังไรหัน
เริ่มเห็นแล้วนะเริ่มขึ้นมาแล้ว
เห็นไหมเจ๊
มองชัดเนาะ
โอ้ยเห็นเป็นเลขสี่เลย
ฮะ
นี่บ่
เออเห็นเป็นเลขสี่ไหมเลขสี่
คุณเห็นเป็นตัวอะไรบ้าง
เห็นเป็นเลขสี่
สิบสี่บ่
เออคือสิบสี่
หืม
สี่ อืมขึ้นมาแล้ว
สิบสี่เหรอ
เมืองเกื้องเลยพี่น้องเอ้ย
สี่เลย
ชัดภาพค่ะ
แคปหน้าจอไว้เลยพี่น้องเอฟ
สิบสี่เต็มเต็มเลย
ซี ครับสี่
สิบสี่แล้วเนาะเห็นเป็นสิบสี่เลย สิบสี่ชัดๆเลย
นะครับเนาะ
โอ้ตัวเมืองเกินเลยครับเด้อ
อืมเต็มเลย
ขึ้นได้ครับผม
บนให้ลูกหลานตัวแดงจึงๆเลยครับเด้อ เจ้าแม่ตานี่
แคปหน้าจอไปด้วยพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
สิบสี่เลยเห็นสิบสี่แต่ว่ามันในสามตัว
เจวันก็ได้ห้าแต้มเรียบร้อย
สิบสี่บ่
สิบสี่ครับเออคือเลขหกแถวตัวนี้ไหม
หืม
แล้วคือเลขหกแถวนี้
เลย
นี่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 
ใช่ละครับใช่ละ
แต่ก่อน
คือเลขหกที่นี่นี่ใช่ไหมเลขหกไหม
โอ้
โอ
หกหนึ่งสี่ห้กเลขหกเนี่ยน่ะ
เอาหกหนึ่งสี่เลขรถตรงกันเลยนี่
หกหนึ่งสี่แล้วหกหนึ่งสี่แล้วเลขหกเนี่ยน่ะ
ว้าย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 
เออเลขหก
ตรงกับเลขกันรถคุณนิรันดร์ครับผม
หกหนึ่งสี่จริงเลย เลขหกเนี่ยน่ะ
รถมหาเฮงหอบเนี่ย
รถยินมาด้วยครับแมน
เห็นเลขหกแล้ว
อืม
แปดหกสี่หนึ่งอะ
หกหนึ่ง
เ
เลย
เออหกหนึ่งสี่
ออ
หกหนึ่งสี่นะคะ
หกหนึ่งสี่ครับ
หกหนึ่งสี่นะครับ
ในเอฟซีมันเบิ่งเป็นตัวได้
หกคักๆผมว่าเห็นหกคักๆ
อืมตาดีนะเสียใจ
ครับ
เห็นตัวใดก็คอมเมนต์มาได้เลยครับเด้
ตาหกหกดีครับ
อ่าคอมเมนต์เข้ามาได้ค่ะ
อ
ให้มีโชคงวดนี้มาล่ำถวายเด้อ
ร่ำถวายเลยเลยมา
มาล่ำถวายนะครับเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้ก็เป็นกระท่อมอันอันฝ่ายหน้า
แม่แม่ตานี่เนาะ
อืม
ของหนักใหญ่นะครับผม
นะครับน้องมาขอโชค
ครับมาขอโศกขอ
เออ
หก
หมานน้ำกัน
วันพระครับ
คักๆน่ะผมเห็นเป็น
ครับพี่น้อง
ผมบ่เป็นคืนนี่ครับกลางเว้น
หกเลยน่ะ
กลางวันแสก
เว้นแสกๆเลยครับ
แสกๆนะครับเนาะ
วันวันพระด้วยวันนี้ครับ
สามตัว
เอาแบบ
สามตัวตรงๆเลยเนาะเนาะ
แจ้งๆไปเลย
ครับเห็นชัดๆเลยครับเนาะ
หกคักๆเลยแหละเห็นเลยหกน่ะหกน่ะ
อืมหกคัก
พิจารณาเมืองเด้อพี่น้องเด้อ
ฟ้าแต่เที่ยงคืนภาคกันเนี่ย
หก
อาซี
หก
อืม
รูปอ่าแม่ไอ
คักเลย
คุณเอาหน่อย
เจวันซีรูปครับ
หกหนึ่งสี่งาม หกอะไรหกอีดี
อันนี้เนาะค่ะเนาะ
อ่าครับอ๋อ อ่าเบิ่งมือเจวันนะครับเด้อ
ตัวเลขกับหกเห็นเป็นหกเลยหกหกชัดเลย
เนาะ
หกหนึ่งสี่ชัดเลยอ่า
อืม
อืม ของเบิ่งไกล
สั่นแหละครับบ่ต้องกันยากจักเม็ดคันเพิ่นสิให้โชคให้ลาภพี่น้องเอ้ย
อืม
อ๋อสัตว์ๆเด้
อืมเอาคักๆพี่น้อง
อเจ้าแม่เอ้ยพวกลูกหลานมาโปรดภาย
หกหนึ่งสี่
เห็นบ่
ครับ
หกหนึ่งสี่เต็มเต็มเลยเห็นบ่
นะครับเนาะ
มากอยู่หกหนึ่งสี่เต็มเลย
อืมเอา
ชัดชัด
ชัดเจนครับผม
ชัดเดียวปูคนไหนเนาะ
อ่ะเอาเลยเป็นยังไง
อืม
หกเห็นบ่
บรรยากาศ
เออโอ้โอ้อยู่ไกลๆให้เห็นคักแล้ว
เนาะเห็นครับ ผมยังว่าเบิ่งไกลเห็น
ครับผม
อ๋ออยู่ด้านหลังนี่ชัดเลย
ใครบ่เห็นเลขหกบ่ เลขหกวงกลมมันบ่
แมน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 อีหลีไอ
หกหนึ่งสี่บ่ครับสวยอีหลีครับ
อืม
ตาผู้เพียนและดอกไม้
สวยเลยเป๊ะเลยเป๊ะครับเป๊ะเนี่ยเนาะเลขหกสี่งามเลย
อืม อืมอยู่อยู่ไกลๆเห็นชัด
ชัดเลยเนาะ
แมนแมน แบบนี้ก็น่าคุณอ่ะ
อืม
ตัวงามๆเด้อ แม่เอ้ยตัวงามให้ลูกให้เต้า
ชัดไหมพี่น้องพี่ชัดภาพชัดภาพ
ให้ลูกเต้ามีโชคมีหมานขันออกมันดอกตัวนี้ดี ลูกหลานก็จะพวงมาลัยมาคล้องให้เด้อแล้วก็
สี่
เอฟ ซี เฮาเห็นตัวใด
ครับก็เลขหนึ่งสี่กับก้อนมูเลยเนาะ
เนาะครับเนาะ
ชัดก้อนมูเลยหก
เอาแบบจ้าๆเลยพี่น้องเด้อ
เลขหก
บ่ต้องแปลให้ยาก
ก้อนมู เอาเลขหกหนึ่งสี่
นะครับเนาะ
อืม
ก็คือขอ อยู่
ห้องผมจะบริซื้อสามประตูผมบ่
แม่ ตานี่นะครับเนาะ
มีทั้งหมดห้าต้นนะคะ
แต่ว่าเต็มเต็มหกหนึ่งสี่เฮา
มีทั้งหมดห้าเนาะ
อืม
อืมว่าขาเนาะ
อ่ะเอาใส่ให้
ก่อนนี่เนาะ
เนาะ
เอาใส่ให้เนี่ย
ห้าบ่
จ้ะ นับหนึ่ง
ถอยถอย
แล้วก็ดูเครือโอ้กำลังออกปีสวยงามด้วยโอ
สี่ห้า
ครับผมเนาะ
้
โอเคโอเค
ตามนั้นครับผมตามนั้นได้พี่น้องได้เห็นอ่าคักคักนะครับเนาะ
แม่ตานี่เพิ่นก็ให้สามตัวตรงๆนะครับเนาะ
ขอบ้านให้สงสารลูกแน่
ถ้าได้สามตัวตรงให้เลยพี่น้อง
อืม
พวกลูกพวกหลานก็มาว่อนปูขอหวยนะครับเนาะ
โอ้เลขสี่งามหกหนึ่งสี่
เห็นใจลูกเถิดนาปูนะขอไว้วันหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนอดตายลูกขออาศัยพึ่งบารมี
เอา พิจารณาเบิ่งนะครับเนาะสำหรับแนวทางที่ แอดมินหามาฝากก็ตอนพ่อแม่พี่น้องด้วยครับเมื่อขอ
มีงานมีบ้านมีรถเขามายึดหมดเอาไปจำเป็น
อ่า วันพระเนาะครับเนาะ
และโควิดก็มีโรคร้ายรามีให้พ่อ
หามีบ่ได้เห็นเลขบ่เอา
นั่นนะแม่นะ
ดม
คือหาบ่
มีบ่ได้เห็นเลขบ่เอาเบิ่งช่วยกันดู
ขอวอนท่านเทวดาทุกเราขอวอนท่านเทวดาทุกเราลูกมาขอพรเจ้าให้เราบุญรักษา
ไอ้วันรูปบางหันก็เป็นเลขสี่เลยอะไรเห็นเป็นเลขสี่ก็เลขหนึ่งว่า
ครับผม
ใต้ลุ่มฟ้าผู้ขวบโอ้ตายลูกที่ล่ำ
เออเขาท่าเว้ย
สามตัวตรงเลยเด้
ถวาย
ตามตัวตรงเลยหกหนึ่งสี่
อ อ่าตอนนี้
อัญเชิญเทพเทวารวมมิตร
โอ้กำลังออกปีสวยงาม
อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิ่งสถิตอย่าให้ลูกอดตายที่เหลืออยู่มีแต่ลม
บ่เห็นอีกแล้วเห็นซ้ำนั้นแล้ว
สัตว์เด้อ
หายใจ
นะครับเนาะ
ที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่
อืม
ไปลูกหลาน
อยู่อาศัยไม่มีสุขหัวแน่ขอ
ชัดเลย
วอนท่านเทวาทุกเรา
อย่าบังอย่าบิดพวกลูกหลานเด้อมีแต่
ขอวอนท่านเทวา
หนึ่งสี่ตัว
ความสุข
ทุกเรา
นี้ชัด
ง่าย
ลูกมาขอพรเจ้า
โอ้หนึ่งสี่ชัดเลยเนาะ
เห็นบ่นี่
มาวอนไหวลูกแม่
มุมเห็นบ่นั่น
อ่า
นี่นี่ก่อนนั่น
เห็นตอนนี้ชัดเนาะ
มุมเออชี้สี่ชัดเลย
ชัดได้ชัด บ่มองกันไหม
เหี่ยวแห้งใกล้จะตาย
กันมันออก
มุมมันงามๆ
แล้ว
ตรงๆนี้ดัง
หนึ่งสี่น่ะ
มุมไหนขวามือน่ะบ่
ข้ามประเทศข้ามโลกไปเด้อเจ้าแม่ตานี่เลย
นั่นน่ะ งามงามๆสี่งามงาม มุมมันน่ะนั่นน่ะ
อีกที
นั่นน่ะ
อืม
จะไม่กลับ
ว่าทั้งช่อง
สอง
ถ้าไม่ได้
สองหนึ่ง
ยูทูบแล้วก็ได้
ผัว
สี่เห็นบ่น่ะ
มา
จะไม่กลับถ้าไม่ได้
ขอสุขขอลาภ
เห็นบ่น่ะ
ผัวดีขอพึ่งบารมีพอให้ได้
ปู่ย่าหรือแม่
นั่นน่ะ
หาย
ตานี่ครับพวกลูกหลาน
มุมมันเห็นบ่น่ะ
ถ้าได้
ครับ
สองติดสองสี่ไหม
ลูกจะกุศลให้
ขอสุข ขอดับน้ำมันเด้อเอาสัดๆเลย
สองหนึ่งสี่น่ะ งาม
อืม
อืม
ๆอ่าสองหนึ่งสี่น่ะงามๆน่ะ
อืม
นี่ว่าสองหนึ่งสี่น่ะนั่นน่ะน่ะ
สี่เป็นงามเลย
เออสี่สองสองหนึ่งสี่น่ะ
เนาะครับเนาะ คือบรรยากาศอ่าขอโชคขอลาภ
ก็จังเดียวมันก็ต้องเน้นหนึ่งสี่อยู่แล้ว
นี่เห็นบ่
มันว่าเขาต้องเน้นหนึ่งสี่อยู่แล้วไง
นะครับอ่า
เน้น
งามเห็นบ่
ความเลย เออละครับ
เอาเบิ่งไงเนี่ย
นะครับเนาะ
ละสีงาม
เลขยัง
เลขสี่ใส่หนึ่งหนึ่งขาขางหนึ่ง
เลขสี่ครับ
นะครับเนาะขอนำกำลัง
สองน่ะ
เออเดี๋ยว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 คอยเห็น
ออกลูกปะ
สองคือสองบ่ครับ
เดี๋ยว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 จะฟัง
สองสองสองสี่หนึ่งว่าน่ะ
ผมเห็นเป็นเลขเจ็ด
หือ
ผมเห็นเป็นเลขเจ็ดเดี๋ยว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 
อ่า
ฟังดีๆนะเบิ่งเบิ่งดีๆนะ
มาอีกบ่ครับพี่น้อง
โอ้นี่เจ็ดแดงขึ้นขึ้นแล้วนะเห็นบ่น่ะ
เลขเจ็ดบ่นี่เจ็ดบ่ตัวตัวมันชัดบ่ เจ็ดบ่นี่
แดงขึ้นแล้วเนี่ยน่ะ
เจ็ดบ่นี่แดงขึ้นแดงขึ้นเลขเจ็ดบ่นี่
โอ
อ้าถึง้
นี่เจ็ดโอ้
เจ็ดเนี่ยเห็นเลขเจ็ดบ่ตัวมันใหญ่เลยเนี่ยเออเจ็ดเออื
อ ม
นี่นะครับนั่นเลขเจ็ดนะครับนั่นนี่เนาะ
เออเจ็ดเอา
เออ
เออเห็นมองเป็นเลขเจ็ดชัดเลยด้วย
นี่เพิ่มเติมนะครับ
เอาก็เป็นเจ็ดหนึ่ง
ฮะ
ถือว่ามาตัวเก่าบ่
เอามึงครับเอาอันนี้คือเลขหกแถวบ้านนี้ผมคือตัวใหญ่แถวบ้านนี้
เอา
เอาอะไรตัวแถวบ้านนี้
ไอ้ต้อย
นี่เดี๋ยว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 ทีมงานมึงนะตัวอะไรตัวอะไร
ครับผมครับผมครับผม
มันสิคือคือผมบอกเด้อ
ไปเด้อไปเด้อ
ตัวบักใหญ่นี่หกเห็นป่ะนี่
อืมเออ
หกป่ะนี่ มันคือตัวคือตัวใหญ่แท้นี่มึงดูนี่
อืมเอาเบิ่งน้ำเหล้าครับมาเบิ่งเบิ่งมือเบิ่ง
เห็นป่ะนี่ เออ เอาอันนี้ก็เจ็ดป่ะนี่อันนี้เป็นหนึ่งนี่
อืม
เออเอามันเอามึงหลายๆครั้งมึงหลายๆครั้งเพื่อปูพะแน
จะเห็นสองสี่หนึ่ง
เอาแดงด้วยอ่ะ
ผมกำลังทบทวนเลขให้
เจ็ดยังเอาจ้ะว่า ต่อลงมา
เจ็ดตัวบางใหญ่เลยเห็นป่ะเจ็ดตัวดำเห็นป่ะตัวตัวบางใหญ่เลยเห็นป่ะ
สิว่าเจ็ดหนึ่งเลขตัวเก่าบ่
เออ เดี๋ยวมึงครับเริ่มซีซัดเริ่มซีซัดแล้ว
นะครับเนาะ
ตาดีๆใส่แว่นน่ะ จะพูดได้ใส่แว่นนี่ขยาย
เออเจ็ดขึ้นมาแล้วเวลาเจ็ดเนี่ย
อืมเจ็ดตัวบางใหญ่เลยตัวบางใหญ่เลย
เอาเรียงกันงามๆด้วย ปุยญาเจ้าที่เจ้าทานเจ้าภูมิ
แต่ว่าอันหนึ่งซีเนี่ยบ่ผ่านนี้แล้วล่ะหนึ่งซีน่ะ
อ่า
แต่ว่าเขาเบิ่งอีกไปเรื่อยๆทีมงานเขา
อืม
หนึ่งสี่คือเมืองเกิดนะพี่น้องเด้อ
โอ้มึงเกิงได้หนึ่งเห็นตัวแรกเลยหนึ่งซี
แต่ว่าโผล่ขึ้นมาอีกหลังก็คือมีเจ็ด
นี่เจ็ดแอดก็เห็นเป็นเจ็ด
เจ็ดแล้ว
ครับผมมีเจ็ด
อยู่ด้านล่างนะ
เอ่อ มีหนึ่งบ่
อืมเจ็ดยังว่า
เนี่ยนะ
เห็นเป็นตัวไหนครับเจบ้าน
หกตัวบักใหญ่เลยเนี่ยหกเจ็ดบ่
เนี่ยต่อจากเลขเจ็ดเห็นไหม
อ่าจังหวะ
หกหนึ่งเจ็ดบ่
ก็จังเลขหนึ่งนี่เนาะ
เออก็คือเลขหนึ่งมันเงานั่นบ่
ครับ
ค่ะ หรือจะเจ็ดเจ็ด
เอาละตกให้เป็นเลขสองที่ไหนมาเลย
นี่บางอันเนี่ยนะทั้งขาทั้งสี่บางงุ่มมันนะ โอ้เข้าไปปะเดี๋ยว
อืมเอามาช่วยช่วยภาพดู ช่วยวิวดู
นี่นี่นี่สองนี่นี่สองนี่เลขสองสี่หนึ่งหนึ่งนี่
เออเราเห็นเราเห็นด้วยผมเนี่ย
ปุ๊บ สองนี่สี่สองสี่เลขสองอ่ะ
อ่า
เลขสี่เก้าพร้อมตัวนี้หนึ่งง่ามพร้อม โอ้
เห็นมาคือกันเนาะ
ผมสั่นดอก
อืม
ไก่ผมบ่ผมไก่ผมไม่ได้
อืม
ว่า
ผมสั่น
อืม สองสี่หนึ่งบ่ครับแม่นบ่
แม่นแม่นครับแม่น
แต่
อันนี้เลข
งามงาม
ว่าซีหนึ่งบ่หาดีแล้วล่ะซีหนึ่งบ่หาไหน
สองอันนี้เลขสี่อันนี้เลขหนึ่งทั้งแม่นบ่
งามงามอ่ะสองสี่งามงามเลยนะ
อืม
งามพร้อม คือคือสองมันหักมันเอาหางหักถึงไหมคือสองไหม เลขหนึ่งเลขเจ็ดเลขหนึ่งแม่จังได๋วะ
เขาจะพูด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 เลย
ปูใช้ชักก็เก่าเด้อปูเด้อ
ตั้งแต่กลับบ้านละสิบสี่นะคะเนาะ
เออสิบสี่มาแล้วสิบสี่ตัวเฮาสิบสี่แล้วทีมงานเฮาสิบสี่แล้ว
ครับผม สิบสี่คือชัดเจนนะครับเนาะ
อันนี้เพิ่นโดนแล้ว
มื้อนี้วันที่เท่าใดมื้อนี้ก็วันที่สิบสี่บ่แม่นบ่
เมื่อ
ครับผม
กับเปพอดีตัวมันก็มื้อนี้ก็วันที่สิบสี่พอดี
นี้วันที่สิบ
มาตรงกันคักแต่เตี้ย
เฮามา เปเลยบ่
กระเจี๊ยบขึ้นมาตัวหนึ่งเนาะ
อืม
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 เดี๋ยวมึงเจ้าว่าเจ็ดมันดำตื้อๆเลยบ่ไงนี่อ่ามันคือเลขหนึ่งแต่ละฮื้อหนูเดี๋ยว
งาน
นั่นนี่ว่า
นี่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 หนึ่งตัวบ่ไงบ่
<laughs> เออ
นี่นี่ตัวไงบ่นี่
หนึ่งอยู่พุทธิบัติ
หนึ่งบ่นี่หนึ่งอยู่พี่บ้านนี่
อ๋อมาหาเองมาดีคุณ
ตัวบ่ไงบ่บ่เนี่ยเอา
เจ็ด
หนึ่งเจ็ดมันหนึ่งเจ็ด
เลขหนึ่งบ่ไงเลยบ่หนึ่งเจ็ดบ่นี่
ป้าหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดครับบ่หนึ่ง
เนี่ย
ว่าหันว่าหันออกเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดครับบ่ เออเออ
ตัวเรียกตัวเก่าเด้อเรียกตัวเก่า
ตัวไงบ่ตัวไงบ่น่ะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งบ่น่ะตัวบักไงเลยน่ะสังเกต
นะออก
เออ
ดีๆ
เจ็ดหนึ่งสิประมาณหนึ่งเจ็ดบ่เนี่ย
ค่ะ
ป้าดีค่ะแคปหน้าจอไว้ค่ะ
เออหนึ่งตัวบักไงเลยบ่เลขหนึ่งเห็นบ่
ป้าหนึ่งเจ็ดอีหลีดำพึกเมือกอยู่
อืมดำมือเลย
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
<laughs>
ป้าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
สี่
เออหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่นั่นแล้ว
ป้าสาธุคุณตาคุณตาโตใหญ่ครับ
สาธุสาธุ
เอาเนาะครับเนาะ
เฮี้ยงกันเลยครับเนาะหนึ่งเจ็ดเนี่ยเนาะครับเอ่อ
บ่บ่บ่ต้องกลับเด้อไทเฮาน่ะบ่ต้อง
ครับคือเฮี้ยงกัน
นะ
กลับบ่ต้องกลับ
เลยนะครับ คือเฮี้ยงกันเลยครับเนี่ย
ครับผม
กลับหน่อยๆแต่ว่าเน้นตัวหลักๆนี่หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งสี่
หนึ่งเจ็ดเนาะครับเนาะ
เอาหนึ่งเนาะ
ครับผม
สวยๆเลยทีมงานเฮาอืม
อืม
ป้าสัตว์เลยค่ะนี่
จะหนึ่งสี่เจ็ดเนาะครับเนาะ
ครับ หนึ่งเจ็ดกับสิบสี่
อืม
แม่สิเอาหยังถามดู
เอาตายดีๆไทเฮา
แม่สิเอาหยังเลย
เราช่วงหนึ่ง
กับหนึ่งสี่ไหม
อืมงามเหรอ
งามงามงาม
เอาเนาะครับเนาะ
โอ้เลี้ยงดีๆ
ค่ะตามนั้น
เห็นชัดเจน
งามเลย
แม่เนาะ
ได้พี่น้องเนื้อผู้ใดเห็นต่างนี่ก็ นะครับพิจารณาเบิ่งสำหรับแนวทางที่แอดมินหามาฝากเนาะครับเนาะ
ต่อไปได้แม่ไปได้แม่ เอาตัว เจ็ดเนาะให้
อืม
ให้แดงขึ้นแดงขึ้นแล้วแม่เนาะให้มันสิบเจ็ดนี่
ตามนั้นนะครับเด้อ อืม
ว่าเป็นหนึ่งสี่เอียงลงให้เป็นซื้อเหล็กล่างบ่หนึ่งสี่
ฮะ
ซื้อซื้อเอียงลงเลย
เด็กล่างเลย
ซื้อเหล็กล่างบ่หนึ่งสี่
ของเท่งไปสิบเจ็ดบ่ค่ะ
จ้าถูกต้อง หนึ่งสี่ล่างอ่ะเออ
อืม
สิบเจ็ด เลย
<laughs>
เออ
เออ เอานะครับเนาะพิจารณาเบิ่ง
เพราะว่าอยู่อยู่อยู่ล่างเด้อยู่ล่างเด้ล่างก็หนึ่งเจ็ดเด้มัน
อืม
หกหนึ่งสี่
เนาะครับเนาะตามนั้นครับผมสำหรับอ่า อ่าสำหรับแนวทางที่แอดมินหามาฝากนะครับเด้อ คือขอกระเว้นคักๆเด้อพี่น้องเด้อมีปีความกล้วยแม่ตานีเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวเมื่อกี้มันออกตัวไหน หนึ่งเจ็ดหนึ่งบอก
อ่า
หนึ่งเจ็ด
เออมันออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งมันบอก
หนึ่ง
สรุปแล้วก็คือ
อันนี้เจ็ดหนึ่งเจ็ดป่ะเนี่ย
เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดเลยป่ะเนี่ย
ตอนนี้หนึ่งเจ็ดพอเจ็ดหนึ่งออกไปแล้วคือ
กลับเลยเฮา แต่ว่าเจ็ดหนึ่งเขาซื้อซื้อหน่อยๆแต่ว่าเน้นตัวนี้หนักๆอ่า มันต้องกลับกันอยู่แล้ว
เลขสองเลขสองมันม้วนม้วนหาง
อืม
ข้างล่างเลย
นะครับเนาะตามนั้นนะเนาะ
ตามนั้น นะคะเบิ้งค่ะเนาะ
นะครับเนาะตาม ที่เห็นได้อพี่น้องเด้อ หรือว่าผู้ใดเห็นต่างจากทางอื่นก็
แต่ว่าเข้าตัวชัดละไปเพราะว่าหนึ่งเจ็ดนี่ชัดแล้ว
คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อครับเด้อ
หนึ่งเจ็ดนี่ชัดไปเลยหนึ่งเจ็ดน่ะ
เจวันเบิ่งตัวนี้เจวัน
หนึ่งเจ็ดน่ะชัดแล้ว เออเห็นแล้วหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่ละไป
นะครับเนาะตามนั้นครับผมผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังกัน
เห็นเต็มเต็มละ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีคร
เห็นเห็นัเห็นมันซี่ซี่นะฮะ
บ
อืมอืม
เห็น
<laughs>